มาจริงจ่ายจริงตามนัด และร่วมแสดงความยินดีสำหรับการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นหลังเที่ยงคืนของวันที่ 9 ธันวาคม 2568 รอการรับเงินเลยค่ะ และสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท และติดตามในส่วนของครม.ถกในเรื่องของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 และเติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้นะคะ 9 ธันวาคม 2568 3 กลุ่มเปราะบางเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสถานะรอจ่ายเงิน เงินจะถูกโอนตรงเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป รวมถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการด้วยนะคะ 3 กลุ่มเปราะบาง ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่น โดยธกส.จะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเดือนละ 2 ครั้งนะคะ ในช่วงวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของเดือน เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินสรุปง่ายๆค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินรอบของวันที่ 3 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 18 ธันวาคม หากใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินนะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือวันนี้เกาะติดการประชุมครม.ด้านเศรษฐกิจค่ะจ่อถกโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 พ่วงการให้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเติมเงินแบบไม่ต้องลงทะเบียน และความคืบหน้าของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ด้วย นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก ใครอยู่ในกลุ่มไหน ใครรอรับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ